สวัสดีค่ะ ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ความคิดดี วันนี้เรามีอะไรดีๆ มาฝากกันอีกแล้ว พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ดีปลี สมุนไพรไทยโบราณสรรพคุณล้ำค่า ดีปลีสมุนไพรไทยโบราณที่ได้รับการยกย่องมาช้านาน ด้วยสรรพคุณอันหลากหลายนิยม ใช้ทั้งในตำรับยาแผนไทยและอาหารไทย ด้วยรสชาติเผ็ดร้อน ช่วยเพิ่มมิติรสชาติให้อาหารอร่อยกลมกล่อม ดีปลีมีชื่อเรียกหลายชื่อ เช่น ขมิ้นแขก ขมิ้นเปอร์เซีย ขมิ้นชัน และขมิ้นเทศ สรรพคุณทางยา ดีปลีมีสรรพคุณทางยาที่ครอบคลุมระบบต่างๆ ดังนี้ ระบบทางเดินอาหาร ช่วยขับลมแก้ท้อง อืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียด ช่วยเจริญอาหาร แก้ท้องเสียแก้ท้องร่วง บรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ลดกรดในกระเพาะอาหาร แก้แผลในกระเพาะอาหาร ระบบทางเดินหายใจ แก้หืดไอขับเสมหะ แก้หลอดลมอักเสบ แก้เจ็บคอ แก้ไอเรื้อรัง แก้หวัด แก้ภูมิแพ้ ระบบสืบพันธุ์สตรี ขับประจำเดือน แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ บรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน ขับน้ำคาวปลาหลังคลอด ระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แก้พิษ แก้ไขเย แก้อ่อนเพลีย บำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิตสูง ระบบกล้ามเนื้อและกระดูก แก้ปวดเมื่อย แก้อักเสบ แก้รูมาตอยด์แก้ปวดข้อ บรรเทาอาการปวดประจำเดือน ระบบประสาท แก้นอนไม่หลับ แก้ความเครียด แก้อาการวิตกกังวล บำรุงสมอง เพิ่มความจำ ผิวหนัง แก้สิว แก้ผื่นแพ้ แก้คัน รักษาแผล บำรุงผิว ตัวอย่างการใช้ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ บดดีปลีแห้ง เป็นผงชงกับน้ำร้อนดื่มครั้งละ1ช้อนชา เช้าเย็น แก้ไอเรื้อรัง ต้มดีปลีแห้ง1ช้อนชา กับน้ำ1ถ้วยกรองดื่มเช้าเย็น ขับประจำเดือน ต้มดีปลีแห้ง1ช้อนชา กับน้ำ1ถ้วยกรองดื่มเช้าเย็น แก้ปวดเมื่อย ตำดีปลีสด พอกบริเวณที่ปวด แก้สิว ฝนดีปลีสดละเอียดทาบริเวณที่มีสิว ข้อควรระวัง สตรีมีครรภ์และให้นมบุตรควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ ไม่ควรรับประทานดีปลีในปริมาณมาก เพราะอาจทำให้ท้องร้อนระคายเคืองกระเพาะอาหาร ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ แหล่งข้อมูล ลิงก์ไปที่ pharmacy.su.ac.th ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้จนจบนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆ จากช่องความคิดดีอีกมากมายค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ